จานฉันแตกหมดเลย นี่แกจงใจจะล้างผลาญสมบัติฉันเหรอฮะน้อยฉันให้ไปล้างจานแค่นี้ดูสิเนี่ยทำจานฉันแตกหมดเลยอะฮะ
หนูเปล่าค่ะจานมันลื่น
แกเถียงฉันเหรอเดี๋ยวนะแกเถียงใช่ไหม นี่เถียงฉันเถียงฉันใช่ไหมเถียงใช่ไหมฮะมานี่สิเริ่มตรงไหนเหยียบแกนี่นี่แน่นี่แน่ฮะเลี้ยงไว้เผือกก็สูงจริงๆเลยฮะ นี่นี่ออกไปเกี่ยวแกออกไปเลยนะนี่แกมานี่เลยนะไม่มีใครช่วยแกได้หรอกฉันไม่น่าเลี้ยงแกมาเลยอีเด็กเวรอีเด็กเวรฮะ
แค่นี้หนูดีก็หลาบจำแล้วค่ะน้าออน น้าออนจะรีบไปธุระไม่ใช่เหรอคะ รีบไปเถอะค่ะเดี๋ยวผมยุ่งนะคะน้าออน
นี่ ดกโค้งไม่ทันสำออยเลยวะ นี่ ฉันจะบอกแกให้นะ ว่าเย็นเนี่ยแกไม่ต้องกินข้าว ชดใช้ที่แกทำจานฉันแตกเข้าใจไหมไอ้หลกโค้งไว้ไอ้เราอยู่นี่ เฮ้ย ฉันเนี่ยเสียเลิกเสียยามฉันหมดเลยอะให้อารมณ์เสียจริงเลย ไม่มีใครได้อย่างใจเท่าลูกสาวของฉันเลย เฮงๆนะจ้าวันนี้ต้องเฮงๆโอ้ยเฮงๆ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 นะจ้า
หนูดี หนูดีเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ
หนูดีไม่อยากทำจานแตกอ่ะหนูดีไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไรนะคะหนูดีเดี๋ยวพี่อุ๋มเก็บให้นะ แต่คราวหน้า หนูดีต้องระวังมากกว่านี้นะคะ ไหนดู
หาเงินให้เยอะๆแล้วเราย้ายไปที่อื่นกันนะ
ไม่เป็นไรนะ
หรือว่า นันไม่ได้รักพี่หืม
อืมรักค่ะ แต่นันน่ะไม่ชอบวิธีรวบรัดแบบนี้เลยค่ะ
ไม่อยากตื่นขึ้นพบ ใคร เพราะว่า
พี่สาตรา
สำหรับนันครับ
ขอบคุณค่ะ นันมีเวลาห้านาทีให้พี่สาตราเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวนันจะต้องรีบไปสตูดิโอค่ะแถวนั้นน่ะรถติดมากด้วย นี่ถ้าไม่ใช่พี่สาตรานันไม่อยู่คุยด้วยหรอกนะคะ จู่ๆมาปุบปับไม่ได้กันก่อนแบบนี้ นี่อะไรกันคะพี่สาตรา
นันครับ แต่งงานกันนะ
แต่งงาน ได้ยังไงกันคะพี่สาตรา แต่งงานมันก็ต้องมีฤกษ์มีแจกการ์ดเชิญแขก แล้วก็วางแผนว่าจะแต่งเมื่อไหร่จะปลูกบ้านที่ไหน ไม่ใช่อยู่ๆ
อยู่ๆอะไรครับนัน เราคบกันมานานแล้วนะ หรือว่า นันไม่ได้รักพี่หืม
อืมรักค่ะ แต่นันน่ะไม่ชอบวิธีรวบรัดแบบนี้เลยค่ะถ้าจะมั่น จะคุยธุระเรื่องของเราเนี่ยพี่สาตราจะต้องนัดมาใหม่นะคะ ตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
โหนันครับ พี่อุตส่าห์ทิ้งงานจากรีสอร์ทพี่กะจะมาเซอร์ไพรส์นันเลยนะครับ
อืมเซอร์ไพรส์ค่ะ แต่นันอาจจะต้องรีบไปแล้วค่ะเรานัดมานะคะนันจะได้เช็ควันว่างค่ะนะ บ๊ายบายค่ะ
ทำไมมันยากเย็นจริงๆวะ ไม่เป็นไร
ฉันนะคิดว่าแม่เลี้ยงใจยักษ์แบบเนี้ยจะสูญพันธุ์ไปแล้วซะอีก ถามจริงเหอะ เธอไม่คิดที่จะหนีออกจากบ้านไปบ้างเหรอ
แล้วจะให้ฉันไปอยู่ที่ไหนล่ะ ฉันน่ะนะอยู่กับน้าออนมาตั้งแต่แม่ตาย มันเป็นหน้าที่ถ้าฉันไม่ทำแล้วใครจะทำล่ะ
หน้าที่หน้าที่อะไรก็หน้าที่หน้าที่หน้าที่ฉันนะเบื่อคำนี้จะแย่อยู่แล้วนะ เออ เธอก็ไปอยู่กับป้าของเธอสิป้าที่ตระกูลเก่าแก่ ฉันว่านะเขาน่าจะเป็นผู้ดีนะยังไงยังไงก็ดีกว่ายายแม่เลี้ยงใจยักษ์นี้อยู่แล้วล่ะ
ป้ากันหาเหรอ ไม่เอาอ่ะเขาว่าเกลียดพ่อฉันเผลอๆนะเขาต้องเกลียดฉันไปด้วยแน่ๆฉันไม่มีทางเอาหน้าฉันไปให้เขาเห็นหรอก
เออ อ๋อเธอก็เข้าทางพี่ชายของเธอสิลูกป้าพี่อะไรนะพี่พี่พี่เกียรติเกียรติอะไรเนี่ย
เกียรติกล้า
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ฉันกับเขาไม่ได้เจอกันชาติหนึ่งแล้วนะ ช่างเหอะแต่ทำงานเหอะฉันไม่อยากจะคิดเรื่องอะไรที่มันไกลตัวถ้ามันไม่จำเป็นอะ
อื เฮ้ยอม
อะไร
หล่อหรือเปล่าวะพี่เกียรติกล้าน่ะ หล่อไหมอะ พี่เกียรติกล้าค่ะ
เฮ้ย ไม่ได้ดังใจเลย โอ้ย อืมนี่สิ ผิวเนียนจริงๆเลยนะจ้าจะบอกให้ อืม
แต่ดี
อะไรหรอ
นี่เราโทรไปตามเอเจนซี่ยังฮะ
เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะโทรไปเนี่ยเธอบอกว่าอีกไม่เกินสองชั่วโมงจะมาถึงที่นี่เธอมีธุระด่วน
ฮะ สองชั่วโมงเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
ลองไฟนะ
ทำไมคุณรีบถ่ายจนเสร็จโดยไม่รอฉันก่อนทำงานลวกๆแบบเนี้ยแล้วงานจะดีได้ยังไง
ก็คุณมาช้า แล้วเผอิญผมเป็นคนทำงานเร็ว คุณเคยเห็นไหมเร็วแต่ดีอ่ะ
คนที่จะบอกว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยคือเอเจนซี่ค่ะไม่ใช่คุณ เนี่ยอย่างเช่นรูปเนี้ย นางแบบแต่งตัวล่อนจ้อนขนาดเนี้ยมันก็มากเกินไป ฉันขายกางเกงยีนนะคะไม่ใช่ขายตัว
อ้าวคุณพูดแบบนี้ก็สวยสิครับ แล้วรู้สึกว่าคุณเนี่ยจะเข้าใจเรื่องศิลปะดีจริงนะ
แต่ฉันก็รู้ว่าลูกค้าชอบอะไรไม่ชอบอะไรเพราะฉะนั้นคุณต้องรอฉัน
ก็แปลว่าคุณเนี่ยเป็นคนผิดนัดแต่ว่าผมกลายเป็นคนผิดงั้นเหรอ
ใช่ค่ะคุณไม่เคยได้ยินเหรอคะ ลูกค้าคือพระเจ้า เพราะถ้างานเสร็จแบบที่ขายลูกค้าไม่ได้เนี่ยมันก็เท่ากับว่าไม่ได้ถ่ายนั่นแหละค่ะ คงไม่ต้องบอกนะคะว่าจะต้องทำยังไง
ถ่ายใหม่ค่ะ
ใช่ค่ะแฟนคุณพูดถูกแล้วค่ะ ต้องถ่ายใหม่ทั้งหมดเพราะฉันจะไม่ยอมจ่ายเงินจนกว่าฉันจะพอใจ ให้แฟนคุณนัดวันด่วนและแจ้งเวลาฉันล่วงหน้า ฉันจะมารอดูคุณตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณเปิดสตูดิโอเลย
ช่างภาพปากดีเจอกับเอเจนซี่จอมเฮี้ยวอุ้ยเปรี้ยวเข็ดปากละเธอ
ไอ้แสน
ฉันไม่อยากถ่ายแล้วฉันอยากจะกลับบ้านนอก
เออ เอ็งก็ทำหน้าที่หุ้นส่วนของเอ็งไปพลางๆก่อนสิวะ อืม ข้ารู้แล้วเว้ย โอเคงั้นแค่นี้แหละ น้องครับขอทิชชู่ด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตทวนรายการอาหารนะคะ เป็นพิซซ่าขนาดเล็กนะคะ chicken wing เป๊ปซี่นะคะ สองร้อยสามสิบบาท รับมา หนึ่งพัน บาทนะคะ
สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ
เจ็ดร้อยสิบบาทเงินทอนนะคะ
แล้ว อ๋อ ทำไมล่ะครับ
นะคะโอกาสหน้าเชิญพิซซ่า
เหรอ ได้แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้อย่างเร็วที่สุด ภายในวันนี้ครับ ครับผมได้ครับ ผมรีบเลยครับ ครับ ครับ
อ้าว
เป็นอะไร
หล่อจัง
อะไรนะ ใครรอ
นี่อุ๋มลูกค้าคนเมื่อกี้อะหล่อมากๆเลยหล่อสุดๆ
แพ้คนหล่ออีกแล้วนะ ระวังเหอะจะโดนหักเงินเดือนโทษฐานส่งสายตาแทะเล็มลูกค้ารู้ไหมว่ามันผิดกฎ
นี่กฎบ้านเธอนะสิห้ามมองลูกค้าผู้ชายอ่ะมีที่ไหนกันหล่อจะตายสำหรับหน้าไม่เห็น
หมวย
ฮะ เฮ้ย
ไอ้วินเพื่อนพี่นี่มันก็ตลกไปเรื่อยเปื่อยละจ้า
เช้าแล้วยังอยู่บน ที่นอน
หรอคะพี่สาตรา
เงียบเงียบคนเดียวและไม่อยากตื่นขึ้นพบ